กลิ่นความตายหลังเหตุสึนามิเรื่องเล่าของจ่าทหารเรือ ผมเคยเป็นทหารเรือสังกัดกองบัญชาการนาวิกโยธินตอนนั้น หลังจากฝึกเสร็จที่ชลบุรีฐานทัพใหญ่ของกองทัพเรือผมก็โดนส่งลงมาประจำการที่ฐานทัพเรือพังงาข้างบ้านทัพละมุทหารหน้ามนคนจนชาวเหนือที่มาใช้ชีวิตอยู่ปักใต้นานจนคำพูดติดทองแดงพูดเหนือปนปักใต้จนกลายเป็นคนแปลกๆผมก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างดีเยี่ยมผมเองช่วงนั้นก็ไม่มีแฟนก็เพราะไม่มีแฟนนี่แหละถึงสมัครไปรับใช้ชาติเพราะไม่มีอะไรต้องกังวลหรือกลัวมีหนีไปเอาคนอื่นแบบเพื่อนๆในทัพหลายคน น่าสงสารมันมากไว้วันหลังจะเขียนเรื่องชีวิตทหารเรือให้อ่านกัน โชคดีที่ผมไม่ใช่คนเที่ยวกินเหล้าหรือเมายากลางค่ำกลางคืนเพื่อนๆพากันไปเที่ยวสาวๆตรงสามแยกหน้าถนนทางเข้าฐานทัพแหล่งกินตับของทหารชายกลัดมัน ส่วนตัวผมนั้นขี้อายจะให้ไปล่อนจ้อนต่อหน้าคนที่ไม่ได้เป็นคนรักคงไม่ไหว ช่วงนั้นเป็นเหตุการณ์หลังสึนามิได้สามปีที่ทัพละมุนั้นผมก็เคยได้ข่าวมาว่าคนตายเป็นเบือศพเต็มหาดบางศพไปเกยค้างอยู่กับต้นสนท่านนายพลกำลังตีกอล์ฟก็ยังโดนคลื่นกวาดจมหายไปพร้อมกับพริตตี้สนามกอล์ฟแคดดี้ละมั้งไม่รู้จะไปตีกอล์ฟกันต่อที่ก้นทะเลหรือเปล่าในว่าก็ตายโหงกันเยอะเลยบริเวณนั้นจากคนเล่าแกว่างั้น ทุกเย็นผมจะขอไปเตะบอลเตะฟุตซอลกับทหารหน่วยกองเรือก็ที่นั่นจะมีท่าเรือของทหารเรือหน่วยเรือจะมีเรือรบหลายลำพอผมไปเตะเป็นประจำก็ได้รู้จักกับจ่าหน่วยเรือคนหนึ่งขอไม่เปิดเผยชื่อแล้วกันไม่ได้ขออนุญาตแกมาเล่าเดี๋ยวแกโทรตามมาสั่งพุ่งหลังผมที่ทำงานจะแย่ พอเตะบอลกับจ่าบ่อยๆก็เริ่มคุ้นเคยและเริ่มสนิทกันเพราะนิสัยใจคอคล้ายๆกันธรรมะธรรโมพอผมว่างแกก็มาชวนและแถวนั้นมันเป็นเขตฐานทัพในพวกสัตว์น้ำชุกชุมวางลอบเอาไว้ตอนเช้าเย็นๆไปเก็บมีปูสดๆกินฟรีทุกทีแกจะเอาเนื้อปลามาหมักๆไว้ให้เกือบเน่าแล้วเอาใส่ลอบดักปูไปวางแกว่ากลิ่นเน่าๆของปลามันจะล่อให้ปูม้าเข้ามากินแล้วออกไม่ได้แล้วเราก็จะกินมันธรรมะธรรโมสุดๆผมก็เดินลุยทะเลเป็นลูกมือแกไปเพราะแกก็อายุมากแล้วแต่สอบขึ้นพันจะไม่ได้สักทีแกบอกสู้พวกจ่าหนุ่มๆไม่ไหวพวกนี้เขาฉลาดแกก็เลยว่าอยู่แบบนี้ไปจนเกษียณหรือลาออกก่อนก็แล้วกันผมก็คุยกับแกนะพอเอาลอบขึ้นมาแต่ละอันจะเจอปูม้าบางทีก็มีปูดำตัวใหญ่หลายตัวติดอยู่อยู่ๆแกก็พูดขึ้นมาว่า นี่ถ้าเป็นช่วงหลังสึนามิเนี่ยไม่มีใครกล้ากินปูปลาแถวนี้หรอก ทำไมครับจ่า ขนาดปลาเน่าที่เอามาทำเหยื่อปูยังเข้ามาแดกตรึมลองคิดถึงศพเน่าเต็มทะเลแถวนี้สิ จ่าครับตอนสึนามิมาจ่าอยู่ที่นี่ด้วยหรือเปล่า กูนี่แหละที่ออกเก็บศพพวกที่ตายขึ้นเรือ วันนั้นเป็นยังไงบ้างครับผมอยากรู้แล้วจะรอดมาได้ยังไงไม่น่าจะรอดมาได้เห็นเขาบอกแถวนี้ตายเยอะ งั้นจะเล่าให้ฟัง วันนั้นจะนั่งเตท่าวางมาดเป็นนายยามอยู่บนเรือไม่มีการเตือนหรือแจ้งล่วงหน้าใดๆอยู่ๆก็รู้สึกว่าเรือมันไหวๆวูบๆสักพักพลทหารที่เข้ายามคู่กัน ก็วิ่งหน้าตาตื่นมาจากหัวเรือเพราะเรือหันหน้าออกไปทางทะเล จะจากคลื่นสูงเทียมยอดไม้เลยกำลังตรงมาทางนี้ครับ แต่มันช้าเกินไปทำอะไรไม่ได้แล้วจะได้แต่บอกให้พลทหารคู่ยามหาที่กำบังและก่อนแน่นๆพอคลื่นมาถึงตัวเรือเชือกที่ผูกเรือกับพุกก็ขันเกลียวแน่นเสียงเชือกเรือลั่นเปรี้ยเปรี้ยปริมปริมจะขาดเรือเคลงไปเคลงมาอย่างหนัก เราเป็นเรือขนาดกลางพอคลื่นมาสิ่งเดียวที่จะรักษาชีวิตคนบนเรือได้คือเชือกหัวเรือกลางลำและท้ายเรือที่ก็ไม่ได้เส้นใหญ่อะไรคือถ้าเชือกขาดทุกอย่างจบแน่ๆชีวิตของทหารบนเรือด้วยดูอย่างเรือใกล้ๆกันอย่างต่อสองร้อยสิบห้าโดนกระชากหลุดจากท่าจมไปอยู่ก้นทะเลขนาดเรือหลวงกระบุรีลำใหญ่ๆคลื่นยังกระชากจนเชือกขาดลากขึ้นไปอยู่บนบกจนต้องเอาแบ็คโฮมาขุดแล้วชักลากกลับลงน้ำ จ่าแกชี้ให้ดูซากต้นสนที่กองอยู่เต็มบริเวณนั้นแกบอกตอนก่อนสึนามิต้นส้นต้นใหญ่ๆพวกนี้เคยยืนต้นเต็มบริเวณนี้แต่พอคลื่นมาต้นสนก็โดนถอนรากหมดจนเป็นแบบที่เห็นตอนคลื่นมามันสูงมาก แล้วแกก็ชี้ให้ผมดูแกบอกเสียงตอนมันปะทะต้นสนดังสนั่นหวั่นไหว พอหลังเหตุการณ์ผ่านไปมีการออกสำรวจติดตามค้นหาศพแกบอกเฉพาะฐานทัพนั้นออกข่าวว่า เจ็ดถึงแปด ศพแต่จริงๆแล้วไม่ต่ำกว่าร้อยเพราะวันที่เกิดเหตุ เป็นวันอาทิตย์ส่วนใหญ่ลูกหลานทหารเรือจะวิ่งเล่นกันหน้าบ้านพักซึ่งตั้งเรียงรายกันอยู่นับสิบอาคารขณะที่บรรดานายทหารนักท่องเที่ยวในบริเวณใกล้เคียงกำลังออกรอบตีกอล์ฟในสนามกอล์ฟศูนย์พัฒนากีฬาทัพและมู่ของฐานทัพซึ่งอยู่ติดกับทะเลรับคลื่นยักย้ายตรงๆโดยที่มีลูกหลานทหารเรือทำงานเป็นแคดดี้ วันนั้นมีรถที่เข้ามาตีกอล์ฟประมาณห้าสิบคันคนที่อยู่ในสนามกอล์ฟวันนั้นคาดว่าประมาณสองร้อยคนเพราะเป็นวันหยุดแขกเยอะก็คงไม่มีเหลือ พอออกตามค้นหาศพก็เจอแค่บางศพติดอยู่ตามต้นไม้บ้างโขดหินบ้างและที่น่าจะโดนลากลงก้นทะเลก็อีกมากตามหาไม่เจอ แล้วมีผีไหมครับหลังจากนั้น บะมันก็ต้องมีผีอยู่แล้วสิ พอหลังเหตุการณ์เรือที่จะประจำการอยู่ก็ได้รับคำสั่งให้ออกทำการสนับสนุนการค้นหาศพผู้เสียชีวิต ในทะเลก็มีทีมกู้ภัยประดาน้ำออกติดตามกันหลายหน่วยจ่าและพลทหารบนเรือก็คอยอำนวยความสะดวกให้แกบอกสภาพศพแต่ละคนเริ่มเปื่อยบ้างก็มีรอยขาดรอยแหว่งเหมือนถูกกัดกินมีทั้งไทยและเทศเพราะแถวนั้นมันเชื่อมกับหาดบางเนียงที่ฝรั่งเยอะพอออกไปเก็บก็เลยได้เต็มท้ายเรือ สภาพศพคือน่าสงสารมากๆยังกับซอมบี้ในหนังเละๆพังๆทำเอาทหารเรือจากที่ร่วมเหตุการณ์กินเนื้อไม่ได้กันไปนานต้องหันมากินผักแทนพวกอาหารทะเลอย่าได้มาวางขายเชียวไม่กล้ากิน เก็บเก็บแล้วก็ห่อด้วยผ้าขาววางๆเรียงๆกันเต็มท้ายเรือน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลเยิ้มแล้ว เรือจะเป็นเรือหลวงหนึ่งในสองลำที่ท้ายเรือปูด้วยไม้ปาเก้น้ำเลือดน้ำหนองหยดลงสู่ไม้จะเกิดอะไรล่ะกลิ่นคาวคลุ้งที่แม้ศพจะเอาออกไปแล้วแต่กลิ่นมันคาวติดไม้อยู่แบบนั้นน่าสิขนาดขัดล้างกันด้วยโซดาไฟผสมแฟบไม่รู้กี่รอบก็ไม่หายขาดน้ำมันจากร่างกายคนนี่น่าคาวมาก แกว่าขับรถออกไปกลางคืนจะไปนอนบ้านเมียน้อยตรงทางเข้าลำเมืองพอขับออกจากด่านนาวิกไปใกล้ๆสนามกอล์ฟทางมันมีแต่ป่าดงกระถินแสมไรพวกนี้มืดๆเลยเห็นฝรั่ง สามสี่ คนยืนโบกรถตอนแรกก็กะว่าจะจอดถามแต่ก็เอะใจในนี้มันฐานทัพพวกทหารยามคงไม่ปล่อยให้ชาวต่างชาติมาเดินเพ่นพ่านหรอก แล้วก็จริงดังคิดพอไม่ยอมจอดขับเลยมามองกระจกข้างถึงกับอุทานเสด็จเตี่ยช่วยด้วย ตะกี้เห็นชัดๆไฟหน้ารถส่องเต็มตาว่าฝรั่งโบกรถอยู่พอขับผ่านมาไม่กี่เมตรกลับหายไปเหมือนไม่เคยมีใครตรงนั้นเพื่อนจากก็เหยียบเต็มตีนเลย อีกคนที่โดนคือพลทหารยามบนเรือช่วงนั้นพอขนศพเสร็จเขาลำเลียงศพออกไปหมดเรือแล้วทหารในเรือก็ช่วยกันล้างคราบน้ำเลือดน้ำหนองที่นองท้ายเรือแต่กลิ่นยังคงอยู่ ทหารยามจะเข้ายามกันผลัดละสองชั่วโมงกลางวันกับหัวค่ำไม่เป็นไรหรอกแต่พอสิ้นนกหวีดเรือที่โหยหวนกรีดร้องเหมือนเสียงเปรตที่เป่าออกลำโพงเรือดังไปเจ็ดคุ้งน้ำทุกคนก็พากันพักผ่อนเหลือไว้แต่พลทหารที่เข้ายามผลัดและหนึ่งคนสะพายปืนประจำอยู่ที่กลางลำแกว่าไอ้พลทหารคนนี้มันเข้าช่วงตีสองถึงตีสี่แกเป็นนายยามกำลังหลับสนิทอยู่ๆมันก็มาเขย่าตัวจากที่เตียง จากจากครับ มือมุมมีไรวะอารมณ์เมาขี้ตาเลย จะไปดูท้ายเรือหน่อยครับ อะไรของมึงท้ายเรือมีอะไร มีคนมานั่งอยู่ท้ายเรือครับไม่รู้พวกไหนจะไปดูหน่อย พอจากแกลุกขึ้นไปดูก็ไม่มีใครแต่พลทหารคนนั้น ก็ยืนยันว่าเห็นจริงๆจากแกก็หงุดหงิดเพราะมากวนเวลานอนโดยที่ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่ใช่แค่คนเดียวยังมีอีกคนเข้ายามตอนดึกเหมือนกันแต่คนละเรือบอกว่าเรือของจ่าเป็นเรือผีสิงเพราะพลทหารที่เป็นยามอยู่เรืออีกลำบอกว่าดึกๆเดินตรวจมาทางหัวเรือมองไปทางเรือที่ใช้ขนศพก็เห็นเงาคนนั่งเต็มท้ายเรือบางเงาก็นั่งห้อยขาข้างเรือเป็นที่สยองขวัญมากจนมีการแซวเล่นว่าเรือจะไม่ต้องมีทหารยามก็ได้มั้งมียามพิเศษมาช่วยเฝ้าแล้วนั่น เรื่องผีท้ายเรือทำเอาพลทหารที่ต้องเข้ายามตอนดึกๆหวาดกลัวเพราะการจัดยามจะรู้ล่วงหน้าว่าใครอยู่ผลัดไหนแต่ก็ทนกันมาได้จนไม่มีมาให้เห็นอีกคงจะเพราะการทำบุญใหญ่เรือด้วยละมั้ง อีกพวกที่เจอคือนาวิกเฝ้าด่านยืนเฝ้าด่านตอนดึกๆทางที่พ้นจากด่านท่าเรือไปทางสนามกอล์ฟมันมืดๆมีไฟแค่เสาไฟบางต้นพอดึกๆก็เพ่งมองไปตามถนนที่มันมืดๆเห็นคล้ายๆเงาคนหลายคนกำลังเดินก็ไปสะกิดเพื่อนบอกใครเดินบนถนนว่าพอช่วยกันเพ่งสองคนก็เห็นจริงๆว่าคล้ายมีเงาคนเดินอยู่บนถนนหลายเงาเคลื่อนไปทางสนามกอล์ฟเดินไปเดินมาอยู่แบบนั้น สงสัยท่านนายพลตีกอล์ฟที่หายไปตอนสึนามิจะออกรอบตอนดึกว่า เฮ้ยอย่าออกรอบเดินมาทางนี้แล้วกัน เรื่องผีตอนสึนามินี่เรียกว่าเป็นที่กล่าวขานกันมากลือไปต่อๆกันทั่วอันดามันช่วงนั้นตอนกลางคืนอย่าได้มีฝรั่งกลุ่มไหนมายืนโบกรถเชียวจะว่าคนไทยแล้งน้ำใจก็ไม่ใช่แต่เพราะกลัวจะเจอเหมือนพวกรถโดยสารที่วิ่งกลางคืนหรือคนอื่นๆที่จอดรับจะชะโงกหน้าไปคุยอ้าวหาย เหยียบรถบิดรถกันขนลุกไปแล้วก็เอาไปเล่าต่อๆกันไปเพราะกลิ่นความตายมันกระจายไปทั่วในช่วงนั้น บางคนก็เจอบางคนแค่ได้กลิ่นบางคนแค่ได้ยินเสียงร้องไห้น่าเวทนาลอยมาตามลมบางคนก็มองเห็นไกลๆเป็นแค่เงาคนในทะเลบางคนอาจจะเห็นแต่ไม่รู้ตัวหรอกว่ากำลังเจอผีก็มีเพราะก่อนตายพวกเขาคงจะทรมานน่าดูบางทีวิญญาณที่ออกมาให้คนเห็นช่วงนั้นอาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองสิ้นลมหายใจไปแล้ว